เอาเลย
บังนะ
เอา
ฟัง
คุณมานั่งทางทางทางยำมาสิบ่นี่ก็แขกได้บาทที่นี่
ได้อยู่ตัวน้อย
สิเป็นทหาร
นี่นั่งหกนี่ได้บ่
สิเป็นทหาร
ขับอยู่บ่จ้ะนั่งสบายบ่
ได้ ได้
เออสบาย
ไม่พูดหน่อย
ตัวน้อยตัว
เดี๋ยวไปเอาเอาโอ้ยเมื่อยหาแต่เงินสามสี่หาเนี่ยนะได้เนี่ยฮะ
สามสี่ห้า
สามสี่หาไปโดด
สามสี่ห้า
ทำที่หาก็เยอะพี่ตัว
โอ้เป็น
ข้อยก็สามสี่หาคือกันแท้
อ๋อ อันนี้เราใช้สี่หา
เจ้าซื้อสิเล่นหยัง
สาม
สี่หา
กว่าเอามาตอนนี้
กับสี่
เออแล้ว
หา
หาน่ะ
สี่หา
สี่
หาสี่อันนี้เขาเรียนหาสี่อือ
เออพอดีพิง
ไปดูด
ดีเนาะ
ไปดูสุด
สี่บ่มี
เครื่องบินมันบ่มีอะไรมันเบิดอ่ะมันบ่มา
เดี๋ยวมันก็มา
มันบินยังเมื่อคืน
นี่สิมาบ้านบ่มีเครื่องบินเครื่องบินติด
สอง
เมาหรือเป็นหยัง
อ๋อนี่หกห้าสอง
อืมนี่
นี่
เออแค่นี้
อืม
เอา
ตัวติ่ง
เต็งเอกเต็งหยัง
เต็ง
เอายอดตัวเอง
เต็งเอามาเต็งหก
อืมแล้วไป
เปิด
จ่ายหนักจ้ะ
นั่น
อือหือ
สี่สี่สาม
สี่สี่สาม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สี่ตำ
สิบเอ็ด
กับอะไร
ตำใส่ยนต์ได้แต่เต็งสี่เพิ่น
เอาดิ
เออติงสี่
ปลาคือบ่
นี่วะ
เสียสองก้อนพอเด้อนี่
สี่ คือบ่สี่สี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะพระเอก
เอาดีถือคนเดียว สามสี่
คือว่าสี่สี่สองเนาะมาเต็งสี่ก็มักสี่อยู่ดิ
ห้าพัน
ใช่
สี่สามห้าพัน
สี่สามห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เป็นดอ
งูกัดโอ้ยหมดกัด
ห้าหก
เมาโทรไปสิบสายก็บ่ได้ยินติ
หืมหนึ่ง
ไปนอน
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
คือบ่เสียแปดเต็งสี่ไป
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งสี่
ป้าดโถ่
สองสามสี่ห้า
มาอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกห้าใบ
สี่สาม
อีกห้าใบ
มาไปดิ
นี่เด้หกเหรอ
ไปดูดู
อ่ะฟังได้ครับ
ฟังเด้อฟังนั่นแหละเอาไหมแมวเอาในตู้
ในตู้เย็นมีอยู่เอาอยู่บ่
มันบ่พอเด้บ่พอกระตา
ของใครแน่เลย
ตาใหญ่เลยเอามาให้เป็นในตู้
ไอ้วิ่งเอ้ยเอ็กซเรย์เข้าไปรับ
เอามา เอาไป
เอาอันนั้นเอาเนี่ยเอ้ยบอกเจ้าของ
เอายัง
นี่
เอาเอายังกับบัว
บอกเจ้าของ
บอกเจ้าของ
ดังบ่
ไปฮัลโหลอยู่ด้วยของพญาทายันซื้อไว้นั่นล่ะว่าพี่ไผกินเอาเจ้าขวดหนึ่งให้อายเอาขวดหนึ่งเอา
อืมยี่สิบว่ามันขาด แจกคนละขวด
สามหมื่น
ตัวนี้บ่พอตาม
เจ๊อีหยังล่ะเจ๊
สามสี่หาเนี่ย
เคยให้ได้ลงแต่ว่าคนรู้แต่ตำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปดู สามสี่หาอืมเอาไป นี่ดิเลขสอง
ไฮโลไม่ต่ำนะคะ
หกสามเอียวหกเอียวเจ้าใบนะเจ๊
หืมสิบใบ
หกเอียว
นี่ของเจ็บอ่ะ
หกเอียวสิใบเลยบ่
มาได้สามสี่หา
ให้แม่หกเอียวไหม
เอ๊ะ
หกอย่าง
ไม่ไหว
หก
ชุดนี้ได้หกใบ
เจ้าไป
จะรับไหม
ไม่รับนึกว่ายังไม่เต็มทำนะ
อันนี้เอามาแต่อันนี้เด้อ
เมียคืออย่างอัดคือเด้อ
เอาไว้ในกากจังเต็กซี่นี่ชอบมาก
ฉัน
เออเมื่อกี้ไม่ซีสองอยู่เนาะเจ้าของที่ไปเต็งสาม
ไป
นิ่งยังนิ่งยัง
เดี๋ยวบ่เอา
อะกันได้อืม
ฟังนิ่งแล้วก็เปิด
ไปสิเอายับไข่หมอนสองเทื่อเดี๋ยวปัญญาจารย์ยันอยู่
สามสามเอี่ยวเปล่า
ตัวที่สามอยู่ว่าท่าน
สี่สองหก
เต็ม
โอ้หกสี่สอง
หกสี่สอง
เออหกไปเอาไปหกสองเต็มเต็มอัน
ว้าวเอ้ยหกสองเต็มเต็มๆเด้อกู
หกสี่สอง
ที่เอาขึ้นมาว่ามีได้สองพร้อมสิบห้าใบนะสอง
จักไหวพี่น้อง
ห้าสี่
นับอันนี้เด้อค่ะ
หนึ่งสามสี่ห้า
เมื่อกี้เห็นบ่มา
อันนี้หกสาม
เต็งสี่
ติ่งสองค่ะ
จะยามัน
หกสอง
เต็งสองสิบห้าใบ
สองหมื่น
เท่าเก่าเนี่ยเอาไปเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
เนาะ เต็งสี่ก็เพิ่นกากหกสองเนาะเท่ากัน
อืม เข้ากัน
มูลค่าเท่ากัน
สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป อันนี้
โอ้คนนั่งสำบายดีผู้เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
เบิ่งเบิ่ง
ใส่แต่อันหน่อยบ่ได้บ่
ห้า สิบห้า
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่
มือหลังซ้าย
ได้มองกิน
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย
ก็ดึงขึ้นเพื่อดึงตัวแดงๆขึ้นมามา
เขาก็กินดีได้คู่มื้อนี้นมก็กินดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เบิ่งหน้ามันเต็มตลอด
เจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นห้า
มันหนาวๆบางหนึ่งแทนที่แม่สิบอกลูกว่าลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตุ้มผ้าหรือยังนะ
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ลูกโผล่ขึ้นมาแม่ ห่มผ้าหรือยัง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม
มาถามแม่ บ่จ้ะ
ก็นั่นแหละ
สี่สามห้า
ข่อยเอาเต็งสองเป็นสิบห้าใบมา
สองสิบห้าใบ
อืม
เกใจเขาหรอกปะเจ็บ
พอแล้วก็ตายตึงสี่ไปเลยบ่มีจ่ายไผมันสำบาย
อ๋อ
เอา
เต็งสอง
โอ้เงินยาวๆนี้เสียงสัน
เอา
เอา
ไป
เอา
โอ้
หกสี่สอง
สองสามสี่ห้าหก
หนู
วิ
ตั้งอกตั้งใจแท้ๆดิไปเถอะสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันจะตำบ่ให้ดูไหม
มาตำให้ลูกอยู่ทางกลาง
ลงทับไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาดูลุงมันบ่ตำบ่
นี่
นี่
อ่าสามยี่สิบ
นี่ได้หาสาม
มาตั้ง
นำหาสี่บ่
เฮ็ดเป็นซี่บ่
อืม
สี่สี่
ปล่อยนี่ละติง
อืมเอาเต็งสี่ไปเต็งไง
โอ้บ่เป็นซี่ก็ไม่เป็นตั้มกักสองสาม
อีหยังอันนี้ ของเจ้าว่ะ
มันข่อย
เต็งไปเลย
อันนี้อะไรนะ
นี่ละทับไว้ซื่อนี่
เต็งสี่เลย
อันยาวๆเจยังนี่
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้ามันก็บ่ขาด
อืมมาหักกับเปิดให้จะมือใจตัวเดี๋ยว
เจ้ามือสิได้จ่ายบ่เออ
เฉลยเฉลย
มาถึงว่ามักน้ำกันกันลงน้ำกัน
ห้าสามสอง
บ่มีได้มีแต่สาม
ห้าสามสอง
สองสองโอ้
สาม
สองสองเอียว
เยี่ยม
เต็งสองบ่
เจ้ามือใจว่าสั่นเจ้ามือกินเบิด
เต็งต่ำ
อ๋อใครว่ามักน้ำกัน
ได้ตะกักว่า
เอา
เจ๊แถมเขาเด้อ
อืม
ถ้าว่ามักน้ำกันก็ลงสินะ
สิบใบ
ได้แต่
ถ้ามันออกก็ให้เจะมือใจ
แล้วหมื่นหา
คุณแล้ว
ถ้าบ่ก็จะมือ
ตามอีก
ถ้าบ่เป้า
โอ้ย
เจ้ามือกินทุกเม็ด
เอาแล้วบ่แม่นหาเป็นเอียวขึ้นมา
เออเนาะ
อ่า
เสย
เดี๋ยวตำ
ไม่ได้นะเธอเว้ย
เอาให้ลงสามตาให้ถือให้โดน
เห็นว่าก็ได้
สามเปิดให้ถือโลยังตาย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่
บ่ได้ถอนน่ะไปส่งลงเชียงลิงไหนบ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมาเสยได้เมื่อคืน
เมาเลย
สองสามสี่ห้าหก
ฟ้องตีบัน
แปด
จะไปตัดผมร้านไหนที่งามเลย
เก้าสิบเอา
ร้านผม
เต็งต่ำ
ว่าเป็นร้านผมเด้
เต็งต่ำของไผ
ร้านไหน
เต็งตามข่อยละยักตะสี่ใบ
ห่วย คือนางบักสะเปิ้นอยู่
กักสามสองจ่ายกันหรอวะ
จ่ายเดี๋ยวหมื่นหา
ได้ละ
ลงหมื่นหนึ่งวะ
อืม
อ่ะหมื่น
อันแต่ด้านไหนก็
ร้าน
ด้าน
ร้านซอย
ร้านเก่าน่ะบ่
บ่
ร้านผู้หญิงเหรอ
ร้านผู้ชาย
อ๋อร้าน
ร้านขายบ็อกเซอร์
อืมแม่เราตัดงามตรงวินเทจ
หนึ่ง
งามงามอยู่
แปดเก้าสิบคนมันสิรอเฮ็ดจั่งใดก็รอ
อู้
อืม
ว่าแต่ทรงผมแต่ขนาดไว้ฮิปปี้ยังรอรอคนแบบ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ฮิปปี้
เดี๋ยวนี้รอวันรอคืน
ว้ายรอแบบแปลกๆยืนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้าใครจะเป็นไผบาดนี้เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ย
เออหกสี่หกสี่สาม
หนึ่งสองสามสี่
สองสี่กันด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสี่สามนะคุณพัด
ที่สาม
อืม
มานี่หกสี่สาม
เจ๊บายไฟแล้ว
อืม
แม่
เอาไหมเดี๋ยวแซวก่อน
เอาแม่
เต็ง
อันนี้หกสี่ได้นี่กักหกสี่อืมกักหกสี่
อิหยัง หกสี่ เอา
แกของสิเฮ็ดถูกเลยจังซี่
เอาเต็งหกมาเต็งต่ำเด้อ
เต็ง
เด้
เออ
หกอยู่แล้ว
ติ่งหก
เอานี่มาเต็งต่ำ
อืม
อืม
หนึ่งสองเท่านั้นแหละมาผ่าปากแกนมันอยู่แกนบ่
ตัวนี้บ่ อืม
อ่ะโอเค
เปิด
มาผ่าปากออกมาใส่หาเอี่ยวก็หาต่ำเพราะ
หายเยอะก็หาต่อ
อืม
โอเค
ผ่าปากมันบ่เพาะกระเทอะ
อืม
เอาเต็มไปเลย
อืม
หาปากมันพอกระเทือนเบา
อ่าอ่าไปกักขาตรำได้
ดีว่ะ
หาทางสวัสดเลย
สละเลยหกสี่
อันนี้กินนั่นเนี่ย
นี่ได้ขึ้น
ผ่าปากกระเทอะกูว่า
เพิ่นอยากแล้ว
โอ้เจ๊ยากบ่
อืม
เพิ่นเอามันลงติ่งต่ำเหรอ
ยังเต็งต่ำเอาไปเลย
เรียนตาม
อืมเอาไปเลยจังไดเพิ่นขึ้นทุนเจ้าก็ได้กำไรตัว
คือเก่า นั่นแหละ
ห้าสามสอง
เอาไป
อันนี้กิน
คือ
อันนี้กิน
โอ้ ผ่าปากกูก็ได้เงินนะ
อันนี้กินอันนี้กิน
ว่าเกี่ยวบ่มาเยี่ยมไปสอง
โลภหลาย
โลภมากลาภหายเขาเจ้าวะได้เท่าไหร่เนี่ย
ปากปากอะไรไปเลยนะ
สิบใบ
สิบใบบ่
แม่นของข่อย
นำไปให้เราเลยเอามากำไรให้ไป
เอาคืนทุนให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ขาดทุนหมื่นหนึ่งเด้
อืมเดี๋ยวบอกจะให้สี่ตาแล้วให้ถึงตาอยู่
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาเนี่ย นี่ย่างละเท่าไหร่ของผู้ใดเนี่ยนี่
ของข่อยหมื่นหนึ่ง
ยัง ยังละสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะก็ถือตาเดียวนี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วก็เข้ามานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปนี่ของใครเนี่ย
คือตาคือตาเดียว
โอเคอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เจอรี่
เก่าเก่า
ห้าเก้าแปดสิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสิบใบ
ว่าซะ ตัวอย่างเก่าเก่า โอเค
ถูกต้องบ่
แม่นถูกต้อง
โอ้คุณชาญนี่เราเกี่ยงเรา
สองสาม
เบิ่งเด้อ
เงินเราขาวเนาะราศีจับแท้
อ๋อ
ราศีจับแท้
เออ
ขาวจูนปูนอยู่ว่าเป็นหยวกกล้วย
เอ้ย
เอา
ตากแดด
หกสามเอียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกสามเอียว
อย่าคุยตายเลย
เก้าสิบ
หกสามเอียว
โอ้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์งาน
หกสามเอียวบ่เจ้
ไปไปไปทางไหนเออมาเบิดเสีย
เต็งหกโอ้โอ้เอาสี่ห้าหกเลยหกสามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กันไว้ก่อน มันมาดีตัวนี้กันมันไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จักไป
หกใบ
เสียหกดิ
แง่นแล้ว
เอามาใส่สามตำเนี่ยเสียหก
อืม
ไปยักของเจ้าเลย
เอ้า
ยักของเจ้าเลย
มันมีเดียวมีเดียวกันติฉันก็หมดแรงเนี่ย
หลุดมือ
ไปยักของทั้งเบิดนั่น
เดี๋ยวก่อนขอมาก่อนจะแต่งทั้งหมดหกหาเนี่ยเนาะ
อืม
เต็งหกเอามากันไว้
เอา
เต็งสาม
เมาเลยวะเนี่ย
มาไว้
มาเอาตัวเต็งอะเอามาเต็งหก
อืม
เบิดนั่นเอามาเสี่ยงหกถ้าเหลือก็หกสูง
อืม
ไปบาทนี้เราก็จะได้เงินพญายสายาน
ไปเลยบ้านนี้ ให้รถมีแต่ตามพากันลงเอาเมาไปขึ้นสูงดิไปสายันเสร็จแล้วเจ้า
ตายแน่ๆ
สองสี่โอ้
มาแล้ว ของเรา
เจียวบ่เจียวบ่
โอ
สาธุ
้
มาทางขวด
นี่นะ
เบิดเลยเรา
สี่ห้าหก
สามสิบใบบ่เป็นไร
นี่เต็งหกเนาะ
เต็งหกอีก
เต็งหกอีกต่างหากมันทั้งหมดทั้ง
หกหาอีก
เต็งหก
หกสอง
มวล
เต็งหก
เม็ด
เออ
หกหาอีกหกใบ
หกหาบ่มี
หกหา
หกห้าบ่
มันออก
บ่มี
มี
เอาบ่มีหกหาติ
สี่หกหกเออ
โอ้
เจ้าเราเสียหกข่อยเป็น
หกห้านี่เด้หกห้า
เจ้าเราเสียหกที่แรกก่อนน่ะ
โอ้ สี่ห้าหกก็ยังนึกว่าอั่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นึกว่ามาเต็ม
นึกว่ามาเต็มตาได้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไว้ว่าแล้วเจ๊ก็เต็มตาแล้วเจ้า
สามสี่สิบห้าสิบหก
เต็งหกสอง
ได้
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ปึกไว้ปึกเดียว
กันนั่นแหละก็ได้สองเที่ยคนเด่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม เวลาเขาจามนี่เราสิว่าให้ฟัง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อันรูจมูกเฮามองนี่มันแห้ง
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
แห้งแล้วมันก็สิ
อัน
สี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปด
เออ เมื่อวานนี่
สามหมื่นแปด
อื้อหือ
บ่แม่นเบิดบ่ฮะ
สามแปด
นี่
แม่นเบิดแล้วเอาขึ้นมาเบิดไหม
เบิดเลย
อันนี้ก็ซ้ำหกสูงหมดเจ้าทีนี้เฮ็ดหยังนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถอนใจ
เอาจะเอาขึ้นมาสี่ห้าหกอีกติ
แล้วก็หมอมาเบิด
เออเขาเมาขึ้นมาเบิดอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น้องมียาพาราบ่นะฮะ
นะ
ยาพารามีบ่
ไปกินยา
หนึ่งสองสาม
ผู้ใดเอาเต็งหกข่อย
พาราบ่
สี่ห้าหก
ไปพร้อม
ว่าสิกินแต่เช้าพุ่นแต่บ่ได้กิน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นหกเกี่ยว
สามหมื่นสามหมื่น อันนี้ยังก็สามหมื่นแปด
สามสิบแปดใบ
สามหมื่นสามหมื่นแปดเป็นหกหมื่นแปดหกหมื่นแปดเป็นเจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นหกตัวนี้เจ็ดหมื่นหกแปดหมื่นหกเก้าหมื่นหกเก้าหมื่นหกทั้งหมดเก้าหมื่นหก
โอ้ได้แสนอยู่
ได้เก้าหมื่นหก
แสนน้ำจี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แสนเจีย
แสนสาหัสติก่อน
หกพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อะไรยังไงเนี่ย
หึ
สี่สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
อะไรยังไง
ยาโรงพยาบาล
สิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้า
แห้งจ้ะ
แห้งบ่
สี่ห้าหก
พอกินมันสู้ลมตัวนี้เด้
เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
โว้ยเบาถือว่าได้ว่าแห้งจังซั่น
เอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ด
ยามันดีแบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวเศร้าปวด
สิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
นอนน้อยหลายเนาะ
เจ็ดแปด
หึ
ปวดหัว
เจ็ดเก้าแปดสิบ
อืมธรรมดานอนน้อยปวด
แปดหมื่น
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบ
มักเอาไว้ในกระเป๋า
หกพันหายก่อนเลยเด้
หมื่นหนึ่งว่าเต็งหกค่ะ
ตรัง
สามหมื่น
อันเต็งหกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
เต็งหกมันบ่
บอกว่าหกสูง
สี่สิบห้า
เออ
เอาไปสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองเออพอ
สองดอกหกสองดอก
เอาไปแต่สามหมื่นหาตัวนี้สี่ห้าหกสิบใบ
สิบใบบ่
เออ
ก็ถือของเรา
เอาเบิ่งนอนเด้อ
ตำคักตำเนี่ย
อะตามคักตามดี
อืม
ตามอ่อยต่อยมีแต่สีกับหก
จับไว้
จะสี่กับหก
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ลงพันถึงจะตาย
บ่หกตึกตะเดียว
ถึงแล้วนะ
กันไว้ก่อน
ไม่แล้วเนี่ย
เขาเข้ามาตรงกันเขาก็ถืออยู่นั่นกันซื่อๆกันไปเลย
สามเอียว สามตำสามเอียวกับสามตำสิบใบหาสูงเจ้
หาสูงสิ
สิบใบบ่
อืมอืมบ่งามหลายหรอกอันนี้มานี่เอาหกมานี่อีกไม่ยอมตายง่ายๆหกหก
เอาคือเจ็ด
หกกับสาม
อันนี้บ่
อืมกากหกห้าบัดนี้
กักหกห้า
อืมอืมเรียบร้อย
แล้วแต่เท่านี้แหละ
นิ่งยัง
ปิ๊กปิ๊ก
อืมก็
เฉลย
เสนอสามสี่ห้าเอ้
ตำอ่อยเนาะ
ว้าย
ยตามผัก
ตำบ่
ตามหก
ตาม
บัดนี้
ตาม
สี่สี่เอียว
ตำบ่บัดนี้
สี่เอียวสอง
เออคือเก่าข่อยไหลคือเก่า
เนี่ย
สี่เอียว
เต็งต่ำข่อยไหลข่อย
กระยาผู้เจ้าแล้วผู้เจ้ายักกันผู้เจ้าแล้วคนเมาลงไปอีหล่ะ
มาแต่มือ โอ้ยจะเป็นสา
ได้
ยี่
แต่ว่าจะพันแบบ
จะใครแน่ได้จัง
เสียเยอะอีกป่ะ
ฮะ
ซี่เยี่ยวๆเนี่ย
เสียเยอะ
เดียวเดียว
เดี๋ยวบ่มาตัวเดียวจักเทื่อ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สีมือธรรมดาเด้นี่ ถ้าเป็นอยู่บ้านแม่นก็แบบว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาเองร้อยกว่านี้ได้กิน
แปดเก้าสิบ
กินดีแล้วมันแสบเนาะ
อืมกินยังไงก็ลงให้โลด
หนึ่งสองสามสี่
มันสมบ่
มันสม
ห้าหกเจ็ดแปด
พอแล้วมัน
ว่าฮะ
เก้าสิบ
ก็แซ่บอยู่
สามหมื่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ปึกละหมื่นบ่
คอยนี่เป็นคนใจเจ้าออก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แล้วอยากปึกละหมื่นบ่
เอ็ดสิบสองยี่สิบสาม
แมน
สิได้ไล่ถือนะหกหมื่น
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอะสามหมื่น
ฟ้ามันก็ถือดีแท้
เก้ายี่สิบ
เป็นชุดเด้อ
เขาก็ถือนี่ล่ะ
อ่า
สองหมื่นละ
สองหมื่นเลยติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
จะได้ไล่ถูก
ฟ้าจะเปิดมานี่เฮ้ย
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามจะบอกอะไรขอให้ถือบ่ถือจักตา
อืม เรียบร้อยฮะ
เพื่อเป็นแฟนนะ
ไป
เอา
มือนี้บ่ได้ได้เงินค่าเครื่องบิน
เบิ่งเด้อ
คือไปใส่
เบิดเป็นแสนแขนก็บ่ได้
โอ้คือบ่ปล่อย
ไปเซยเด้นี่
จับ
โอ้ซ้ำนั่นก็ออกเนาะบาดนี้สิไปนำ
ยัง เอาสามเอาสามบ่ย้านติ
ไม่อยากจะเต็งสามเลย
เออ
เมื่อกี้คือจังที่แรกคือจังมันเป็นหาเป็นหก
ทำตั้มมันเอาไว้
เฮิงเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้า
หกห้าสามเด้อ
สามพันมาอยู่
เนาะคือบ่เต็งอยู่แล้วเอี่ยว
เป็นเอียวเอียวคู่เดียกับมักเอียวเอียว
มากบ่
มักกะเต็งเอี้ยว
เต็งสอง
เอียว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 
เห็นไหม
อหย่างนี่
เต็งสอง
เต็งสอง
ห้าสองหกสอง
เปลี่ยนรูปเลยเด้อย่าสิว่าบ่บอกอยู่เด้
เดี๋ยวสิว่าบ่ออกเลยบ่
อืม
หกใบ
หนึ่งสองหกสอง
อืม สิไปเด้อ
อืม
เต็งสองนะขอเอาไป
อ๋อ
โอ้มือไฟจับต่อ มือโพงจับต่อ
ห้าสองสองเต็งหารถ
เต็งหาเลยติ
เห็นไหม
เจ้าหาสามบ่
อืมถ้ามีสามต้องมีหา
นิ่งยังมีไผสิเอาบ่เอา
นี่นี่
เปิดเฉลยไป
นี่นี่
หืม
เอาอยู่อะ
หกห้าสาม
หกห้าสามตัวยาวมันบ่โอเค
อืมอืม ไปเปิดดู
หกหกสะสองสอง
หกสองสอง
อีกแล้วครับ
กิน
ใครยักษ์สองครับพี่น้องสอง
กินเบิด
ใครยักษ์สอง
ว้า
สองสอง
มันหก
ว่าสิเรียนหกหาสองนี่ได้
อันนี้สอง
มาแต่ลูกครูเนาะ
บ่หัน
เอาไปเลยหกเดี๋ยวแถมให้อีก
ว่าสิเรียนหกหาสองอยู่ดิ
ปึกหนึ่ง
ยิ้ว
อะไรเงี้ย
วู้
ไปหาสามกินเด้อ
อืม
ว่าสิเรียน
เสียอีกหมื่นหนึ่ง
เต็งหกเท่าไหร่เนี่ย
สองพุ่นแล้ว
อันนี้เอาไปได้ไหมในหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเอาไปเดี๋ยวจะเพิ่มให้จะเป็นเบะหน่อยแย่แม่งได้ยินเขาตา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าใบ
หาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอาไป
เอา เรียบร้อยมีไผอีกสิจ่ายไปไม่มีแล้วใช่ไหม
อืมเจ็ด
อ่ะฟัง
โอ้ก็ถือเนาะ
เมียน
จาก
เอ้า
อืม
หนึ่งนี่สั่นขยะเนี่ยเรายังเกาะหนึ่ง
เคยลืม อาชีพอันไหนเออไทยก็ลืม
ออกหกเนาะ
หก
หกสองสอง
หก
หกสองสองแท่งแมนต่ำนี่สั
เหลือหาไม่เหลือ
เออมาสั่นเลยมันคือกัน
ตำนั่นแหละเจ๊
ไปใช่กับไปกันสามคน สามคนรวมหมู่ตายกลุ่ม
หกสองสอง
ไป
พอ
หกห้าสอง
พอว่าสิอยู่บ่
มาเนี่ยหกห้าสองมาหาสันเนี่ย
สิบสิบสี่ใบ
นี่เดี๋ยวตัวใส่อีกใบหนึ่ง
อย่างนี้
กักหกห้า
สิบสี่ใบเนาะ
ยังไม่เจ๊
เอาหกห้ามานี่มาใส่ตามอย่างหกสาม
หกสาม
หกสามเอลได้ตามเลย
กันไว้ก่อนสี่ใบไปเอา
นิ่งยัง
ดินหน่อยสิ
บ่เมาดอก
นิ่งแล้วก็เปิด
ไปเสียวเงินเจ๊
เล่นแล้ว
เจะอุ้ยเพิ่มสิได้ขอรางวัลเนาะ
อ่าอิวอิว
อิ๊ว
ได้แต่เต็งตำ
ได้แตะกัก
ว่าใจหาตามอยู่ในใจอุ้ยสองอีกว่ะ
ได้แตะโตกักว่ามาแล้ว
อืมเอ้ย
เอียว
ถือเดี๋ยวมาเด้อคนเอ้ย
ไม่เรียกคนเลยคนมา
เต็งตำ
ไม่อยู่
สิมาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าลงไปเลยตามเดียว
สิบหาไปเพื่อน แต่มันเต็งตำโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปกินเซยนะ
เจอเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
แต่มันปีนสองขึ้นคือสิงามกระไดดิ
ว่าใส่อยู่หาตามแล้วกันนะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หกหาสอง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป
เห็นทหาร
โอเค คนสิได้ขี่หาไปไป
หนึ่งสองสาม
ขี่
มาตัด
สี่
ไปเห็นเห็ด
ผมเรียบเรียบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไถออกเบิดเลย
หนาผู้ชาย
เอียงกันบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ของไผเนี่ยต่ำ
มันข่อยสีชมพู
แปด เก้าสิบไป
บ่แล้วแต่ผู้ชายนะแล้วแต่ผู้ชาย
เอาคุณพระไป
ไผเนี่ยของขอยขอยบ่ได้
รอของมา
หนึ่งสอง
ของไผเนาะ
เลย
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ไผก็บ่ได้ของข่อยติ
เดี๋ยว
แปดเก้า
เอ้าตกกัก
ข่อย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ข่อยดิ
กากหยัง
สี่สิบห้า
กักหกหาผู้ใด
ลงไปเนี่ยสิบห้าไป
ผลมันผลบ่หา
หนึ่ง
เจ้าเอาไปกักหกหาเพื่อนนั่น
เจ้าไปลงตามแดง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
กี่ใบ
หมื่นหนึ่ง
สองสามสี่สิบห้าไป
เนี่ยข่อยนี่เต็งตามอีกสิบห้าใบยังลงน้ำกันอยู่นี่ดิ
ห้องไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค เจ้าไปได้ติ่งแต่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
บ่ได้บ่ตำเอียวนั่นคือเห็นขาดหลาดอยู่
สองตำ
หนึ่งสองสามบ่ได้ติ
บ่
ใบนี้เราลงสองสาม
ที่เราใส่แม่นแม่นบ่
ฮะ
ของเจคนเดียว
ของเจ
ข่อยได้ละหนาวมาผู้เดียว
เอ้ย
เอา
เด้อ